1วันเอามาย่ามาอย่างนั้น มันเป็นความสับสนของ USCIS อะคือ USCIS ทำงานแบบ สะเพร่าอะคือเขาไม่รอบคอบอะคือเขาไม่ได้ดูเอกสารที่เราส่งไปเลย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nattanan K นะคะ ตามหัวข้อคลิปเลย วันนี้ก็จะมาเม้าท์มอยพูดคุยเล่าประสบการณ์นะคะ ถึงการยื่นขอปรับสถานะวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ในสหรัฐอเมริกานะคะ ได้รับเคสอนุมัติมาแค่1วัน ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ตอนแรกเนี่ยกั้งมาเป็น au pair เนาะอย่างที่หลาย ๆ คลิปเนี่ยก็เคยพูดไปว่ากั้งมาเป็น au pair นะคะ ด้วยวีซ่า J1 แล้วทีนี้เนี่ยกั้งก็ตัดสินใจที่จะออกจากโครงการนะคะ ก่อนที่วีซ่า J1 เนี่ยจะหมดกั้งก็เลยยื่นขอปรับสถานะ วีซ่าท่องเที่ยวนะคะ เพื่อให้อยู่ต่อได้ เพราะว่าเวลาที่เราออกจากโครงการ au pair แล้วเนี่ย สถานะ J1 ของเราก็จะโดนตัดไปโดยอัตโนมัตินะคะกั้งก็ไม่อยากให้สถานะตัวเองขาด ก็เลยยื่นขอวีซ่าท่องเที่ยวนะคะกั้งยื่นเคสไปแบบออนไลน์นะคะ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ USCIS เลยนะคะ เราก็แบบไปสร้างโปรไฟล์ สร้างรหัสผ่าน username อะไรของเราเสร็จนะคะ แล้วเราก็ มันจะมีหลายฟอร์มมากเลยให้เรายื่นขอนะคะกั้งก็ยื่นขอไป ส่วนฟอร์มที่กั้งขอไปนะคะ เป็นฟอร์ม I-539 นะคะ Application to Extend slash Change Non-Immigrant Status นะคะ อารมณ์มันก็เป็นเหมือนแบบพูดง่ายๆก็คือแบบเหมือนเป็น VB2 วีซ่า B2 นั่นแหละเนาะ แต่ว่าเราอะขอยื่นปรับสถานะที่อเมริกานะคะ เราไม่ได้กลับไทยเพื่อไปยื่นขอวีซ่าท่องเที่ยวเนาะ อันเนี้ยคือเราอยู่ที่อเมริกา แล้วก็ขอปรับสถานะเพื่อจาก J1 นะคะไปเป็น B2 เนาะ ก็ไทม์ไลน์นะคะ คือกั้งยื่นขอฟอร์มนี้ไปตอนวันที่ 25 ธันวานะคะ เป็นวันคริสต์มาสพอดีเลย แต่ว่าเราก็แบบกรอกออนไลน์ใช่ไหมคะ มันก็ง่าย เราไม่ต้องแบบว่าแบบส่งเอกสารอะไรไป แล้วก็ต้องใช้เวลาหลายวันกว่าที่จะไปถึง USCIS นะคะก็เข้าไปกรอกออนไลน์เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย อีกวันหนึ่งมาวันที่ 26 นะคะ กั้งก็ได้รับเคส receive number คือแบบเร็วมากอะเราไม่ต้องแบบรอไปรษณีย์เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยวันที่ 28 ธันวานะคะ กั้งก็ได้รับจดหมายให้ไปพิมพ์ลายนิ้วมือ ซึ่งในวันนัดของในใบ เพื่อที่จะไปพิมพ์ลายนิ้วมือนะคะ คือวันที่ 15 มกรา หลังจากสิ้นปีนะคะ กั้งก็ออกจากโครงการ au pair เลย แล้วก็มาย้ายมาอยู่บ้านแฟนนะคะ วันที่ 15 กั้งก็ไปพิมพ์ลายนิ้วมือนะคะ หลังจากนั้นมันก็เป็นช่วงที่แบบอ่ะโควิดใกล้จะมาแล้วใช่ไหมโควิดเริ่มมีแบบ ข่าวโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเรื่องอ่ะมันก็เงียบหายไปเลยแบบ 3-4 เดือนอ่ะจนแบบเฮ้ยมันจะครบกำหนดที่เราขอไปแล้วอ่ะ คือวีซ่าท่องเที่ยวอย่างที่เรารู้กันนะคะ คือมันเราจะขอได้ 6 เดือนเนาะ แล้วก็สามารถต่อได้อีก 6 เดือนใช่ไหมคะ แต่ว่าที่กั้งขอไปอ่ะ คือมันก็ผ่านมานานเกือบจะ 6 เดือนแล้ว ทีนี้กั้งก็ในระหว่างนั้นเนี่ย กั้งก็ยื่นเหมือนขอเอกสารใบติดกฎนะคะ เหมือนประมาณว่าในวีซ่าประเภท J1 เนี่ยมันจะมีแบบ Work and Travel แล้วก็ Au Pair คือมันเป็นวีซ่าแลกเปลี่ยนใช่ไหมคะ คือบางคนเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นในหน้าวีซ่าเนี่ยมันจะเขียนว่าแบบเราติดกฎ 2 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ติดกฎก็คือเหมือนกับว่าเราจะต้อง ให้วีซ่าเนี้ยเอ็นมาให้วีซ่านี้ให้วีซ่าที่เรามีเนี่ยนะคะจบไป 2 ปีนะคะ เราถึงจะขอวีซ่าอื่นได้เนาะ ทีนี้กั้งก็เลยยื่นขอใบติดกฎไป แล้วก็ได้ใบติดกฎมา ปรากฏว่าก็ไม่ได้ติดกฎ 2 ปีนะคะ ทีนี้แบบพอเวลามันผ่านไปเกือบจะ6 เดือนแล้วอะแล้วก็เลยแบบ เออลองสแกนใบติดกฎแล้วก็แบบส่งลงไปในเคสเราซิว่ามันจะมีอะไรแบบคืบหน้าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ ก็กั้งก็ส่งสแกนใบติดกฎเนี่ยส่งไปวันที่ 7 พฤษภานะคะ 20 นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะวันที่ 28 เนี่ย ก็เราก็มีเคสมันก็เปลี่ยนเป็นเหมือนกับว่าเขาได้รับเอกสารที่เราส่งไปเพิ่มในวันที่ 28 พฤษภา แล้ววันที่ 30 พฤษภานะคะ ก็ได้จดหมายเหมือนแล้วก็ได้จดหมายมาว่าเขา request อะไรจากเรานะคะ เหมือนเขาต้องการเอกสารอะไรเพิ่มนั่นแหละนะคะ แล้วหลังจากแล้วกั้งก็ต้องเข้าไปดู คือแบบออนไลน์เนี่ย เราต้องเข้าไปดูในโน้ตนะคะ แต่ว่าถ้าเราส่งแบบเป็นไปรษณีย์เนี่ยมันจะมีจดหมายมาให้ใช่ไหม อันนี้มันก็ง่ายเลยเราก็แบบแค่ดูออนไลน์ กั้งก็เข้าไปดูในโน้ตว่าแบบเขาต้องการเอกสารอะไร แล้วก็อ่าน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 ไปนะ มันก็จะแบบ คือมันยาวมาก แล้วแบบข้างบนเหมือนก็จะพูดประมาณว่า USCIS เนี่ยต้องการให้เราเนี่ยส่งเอกสารไปเพื่อพิจารณาเคสนู่นนั่นนี่นี่ใช่ไหม แล้วพออ่านมาถึงใจความสำคัญ ประมาณว่าย่อหน้านั้นอะเขาบอกว่า ทำมาเหมือนประมาณเขาอยากให้เราอธิบายหรือส่งเอกสารไปเพื่อยืนยันว่าทำไมเราถึงขอสถานะช้า เหมือนแบบ เราอะกั้งอะจะจบโครงการออแพรนะคะ วันที่ 15 ตุลาปี 2020 แต่ว่ากั้งอะออกจากโครงการก่อน ออกจากโครงการยื่น ขอเปลี่ยนวีซ่าท่องเที่ยวตอนวันที่ 25 ธันวา 2019 ใช่ไหมคะ คือกั้งก็ออกจากโครงการตั้งแต่ 2019 แล้ว J1 กั้งอ่ะมันจะอยู่ไปอีก 1 ปี มันจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 15 ตุลา 2020 แล้วทีเนี้ยเขาก็เหมือนให้เราอธิบายไปว่าทำไมอ่ะคุณถึงขอ status ช้าไป 3 เดือน เหมือนเขาอ่ะเข้าใจว่ากั้งอ่ะจบโครงการตั้งแต่วันที่ 15 ตุลา แล้วทำไมมาขอเดือนธันวา คือมันเป็นความสับสนของ USCIS อะคือ USCIS ทำงานแบบ สะเพร่าอะคือเขาไม่รอบคอบอะคือเขาไม่ได้ดูเอกสารที่เราส่งไปเลย ว่าแบบจริงๆแล้ว status เราอะมันยังไม่ขาด มันยังเหลืออีก1ปีใช่ไหมคะ แล้วทีนี้อ่านไปอ่านมา เขาก็พูดเหมือนประมาณว่า status ของคุณจะหมดวันที่ 15 ตุลา 2020 แต่ทำไมคุณถึงมาขอวันที่ 25 ธันวา 2019 เฮ้อ สรุปว่าฉันขอช้า ไป 3 เดือน หรือว่าฉันขอเร็วไป 8 เดือน อีหยังวะ คือมัน คือข้าก็แบบอะไรอะตกลงคุณต้องการอะไร ทีนี้ก็เลย ไปปรึกษาทนายนะคะ ว่าจะต้องทำยังไง ทีนี้ทนายก็บอกว่า ถ้าตอนนั้นเนี่ยก็กับแฟนก็คุยกับแฟนว่าจะแต่งงานกัน ทนายก็เลยเหมือนให้คำแนะนำมาว่า ในเมื่อคุณจะแต่งงานเนี่ย คุณก็ไม่ต้องไปสนใจวีซ่าท่องเที่ยวแล้ว ถ้าคุณจะแบบ down the road แบบที่จะแบบขอ green card เลยอะ่ะก็มาโฟกัสที่ green card ดีกว่า อันนั้นก็คือแบบ ignore ไปเลยก้าก็เลยไม่ส่งอะไรไปนะคะ ทีเนี้ย ในจดหมายที่เขาขอเนี่ย มีระยะเวลาถึงวันที่ 1 กรกฎานะคะ 1 July แต่ว่าก้าก็ไม่ได้ส่งอะไรไป จนมันผ่าน 1 July ไปละ ทีนี้วันที่ 2 July เนี่ย ก็ได้ เหมือนเราในเคสเรานะคะ มันก็มีความเคลื่อนไหว เขาก็ เหมือนส่งมาว่าเขาจะไม่รับพิจารณาเอกสารอะไรใดๆที่เราส่งไปแล้ว เพราะว่ามันได้เลยระยะเวลาที่มันกำหนดมาแล้ว แล้วก็เลยแบบอ่ะโอเคก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราตอนนั้นคือเราก็จะขอ green card อยู่แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาก็ผ่านไป2-3 เดือน 2 เดือน จนวันที่ 21 กันยา 2020 เราก็ได้รับจดหมายส่งมาที่บ้านเราว่าเคสเราได้รับ approve แล้ว ได้รับเคสอนุมัติวันที่ 18 กันยายน 2020 ถึงวันที่ 19 กันยายน 2020 ได้มาวันเดียวได้มาไม่อย่างเจ้า หรือว่าแบบคือเขาไม่ได้ปฏิเสธเคส แต่เขาอนุมัติเคสทั้งที่เราไม่ได้แบบยื่นเอกสารอธิบายอะไรใด ๆ ไปให้เขาเลย คือเขาต้องการที่จะให้เคสมันจบไป ทำไมเขาไม่ปฏิเสธเคสมาล่ะแบบ deny อะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้เขา approve มาทั้งที่มันเลยระยะเวลาที่เราขอไปแล้ว แล้วมันก็เลยระยะเวลาที่แบบส่งเอกสารหรืออะไรใดๆแล้ว แล้วทำไมเราถึงได้ มาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนว่าสำหรับใครที่อยากจะขอเคสออนไลน์เนี่ยนะคะ ให้เรา print form I-539 ออกมา แล้วก็ลองมากรอกดูก่อนนะคะ ลองหาแบบพวก information แบบแนวทางการกรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็มานั่งกรอกเอง เพื่อให้มันแบบ make sure ว่ามันถูกต้องแล้วนะคะ แล้วเราค่อยไปกรอกออนไลน์นะคะ ส่วนเอกสารที่กั้งส่งไปนะคะ ก็จะมี DS 2019 นะคะ แล้วก็มีสำเนาพาสปอร์ต สำเนาวีซ่า มี bank statement นะคะกั้งส่งไป 4 เดือนนะคะ แล้วก็มีจดหมายที่เราต้องการอธิบายว่าทำไมเราขอยื่นปรับสถานะ แล้วก็plan การเที่ยวต่างๆของเรานะคะ แล้วก็เอกสารติดกฎ 2 ปี ในการกรอกแบบออนไลน์เนี่ย เวลาที่เราแบบ อัปโหลดเอกสารไปแล้วเนี่ยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเขาจะให้เราจ่ายเงินเลยนะคะ คือจ่ายเงินกั้งจ่ายไปเลย 455 นะคะ เขาก็จะแบ่งไป 85สำหรับ fingerprint แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นแบบที่เหลือก็คือเป็นค่าธรรมเนียมในการขอปรับสถานะนะคะ ก็จ่ายไปเลยพร้อมกันเลยนะคะ อันนี้มันก็คือง่ายเลย ก็จ่ายแบบบัตรเครดิต ก็คือตัดบัตรเครดิตไปเลยนะคะ ไม่ต้องยุ่งยากเหมือนตอนที่เราส่งไปรษณีย์ที่แบบว่าต้องมา money order แล้วก็มาเขียนแยกนู่นนั่นนี่อะไรนะคะ อันนี้คือแบบ เขามียอดมาให้เราเลยว่าเราจะต้องจ่ายเป็นจำนวนเท่านี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะเคสเราก็จะเข้าสู่การพิจารณานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับประสบการณ์การขอวีซ่าท่องเที่ยวของดิฉันนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยเนาะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ